คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดังวันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระกรุพระเก่าพระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่องและทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็จะนำทุกท่านออกมานอกสถานที่ครับท่านสามารถรับชมรับฟังได้ที่พิมพ์เข้าไปว่าคุยเฟื่องเรื่องพระใน YouTube หรือในแฟนเพจของคุยเฟื่องเรื่องพระหรือในแฟนเพจของสวนฤาษีสระมรกตจักรวาลพระศิวะหรือในแฟนเพจของประหลัดขิกหรือใน Facebook ของบรรชัยสุพรรณและก็ที่รายการวิทยุ FM 97 สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์วันเสาร์เวลา บ่าย 4 โมงถึง 5 โมงวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงก็เป็นรายการที่แพร่ภาพทั้งเสียง ทั้งภาพทั่วโลกก็ดูย้อนหลังได้ประมาณ 6 เดือนเข้าไปใน YouTube ได้เลยนะวันนี้เราจะมาเปิดตำนานเรื่องของสัง บางท่านก็ยังสงสัยว่าสังนี่คืออะไรมันจะมีหลายอย่างหลายแบบมหาสังก็คือมหาสังที่เวียนฝาครับก็มีราคาค่อนข้างที่จะแพงนะฮะแล้วก็จะมีมหาสังเวียนซ้ายบางท่านก็ยังเข้าใจผิดนะฮะสังที่ซื้อมาจากก็จะมีหลายประเทศแต่สังวันนี้ที่เราจะให้ท่านได้รับความรู้นะก็คือสังของอินเดียอยู่ในมหาสมุทรที่ลึกก็มีที่ข้างในนี่จะมีเรื่องราวต่างๆนะฮะที่บรรจุพระเวทนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ให้ผู้รู้ผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ใน มหาสังเนี่ยเป็นเวลาทั้งชีวิตนะฮะแล้วก็เป็นผู้ที่เก็บสะสมติดตามสังทั่วโลกเอามาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะก็คือคุณกำไรครับสวัสดีครับคุณกำไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับสังนี่ ต้องใช้คำว่าอาจารย์นะ
ค่ะ
เรียกพี่ก็ไม่ได้นะเพราะอายุมากกว่าผมเยอะเลย
<laughs> ค่ะ
อาจารย์มาอาจารย์กำไรสังเนี่ยอาจารย์เนี่ยมันมีคุณพิเศษแบบไหนเอากันเป็นตรงๆเลย
คุณวิเศษของสังก็ต้อง เกิดจากคนที่ใช้ค่ะ
คนที่ใช้
ค่ะถ้าใช้แล้วถึงจะรู้
ถึงจะรู้มันเนี่ยรู้ยังไง
คือต้องบังเกิดกับตัวเองว่าดียังไง
อ๋อดียังไง
ค่ะ
อันนี้ตรงนี้ว่าต้องเกิดกับคนที่ใช้
ใช่ค่ะ
จึงรู้ว่าดีมีคุณพิเศษ
ค่ะ
ยังไงแล้วที่มาของสัง
ที่มาของสังเนี่ยก็คือเด็กๆเราจะเห็น
ครับ
ที่ตามงานแต่งหรือว่าตามพระราชพิธีต่างๆ
ครับ ครับ
ก็จะมีการนำสังมาใช้
ครับ
ในการลดน้ำสัง
ครับ
เท่าที่เราเห็นนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วรดน้ำสังเนี่ยสมัยก่อนโบราณบ้านนอกเนี่ยเขาใช้สังอะไรก็ได้ใช่ไหม
ก็คือเขาหาไม่ได้
หาไม่ได้
ก็อาจจะใช้อย่างอื่นมาแทน
นะ
ค่ะ
ครับแล้วก็มันมีเรื่องราวต่างๆเรื่องของความสังเนี่ยเป็นเรื่องของมหามงคล
ค่ะ
อย่างเราก็เด็กๆเราก็รู้เรื่องของสังทอง
ค่ะ
ที่ว่าซ่อนรูปอยู่ข้างในนะฮะแต่นี้มหาสังเนี่ยเราก็เอากำเนิดมาจากอินเดียใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะสั่งมหาสมุทรอินเดียค่ะ
จากมหา ที่ลึกเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีแล้วใช้เวลาเนี่ยประมาณเท่าไหร่
หมายถึงเวลา
เวลาที่จะเกิดมาเนี่ย
สังเนี่ยตั้งเกิดตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเราไม่ทราบเวลาที่แน่นอนเพราะว่าอันนี้ต้องถามนักวิชาการประมง
อ๋อแต่ก็ต้องใช้เวลา
ใช่
ต้องรับพลังจากนี้จากถ้าใต้มหาสมุทรต้องใช้พลังจากบาดาล
ค่ะ
ก็เหล่านาคทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นคนใส่พระวงศ์พระเวทต่างๆและมีเรื่องราวของมหาสังนี่เขาบอกว่ามีคัมภีร์อยู่ด้านใน
ค่ะ
คัมภีร์พระเวท
ค่ะ
ใช่ไหมมีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายเรายังไม่พูดถึงเรื่องราวตรงนี้เลยนะเพราะพูดไปแล้วนี่2
ใช่ ค่ะ
วันก็ยังไม่จบเล่าเรื่องสังก็ยังไม่จบแต่นี้มหาสังเวียนฝาเป็นไงครับอาจารย์กำไร
เวียนขวา
ครับ
อย่างอันเนี้ยค่ะคือมหาสังเวียนขวา
อันนี้เวียนฝานะ
เวียนขวาก็หมายถึงเวลาที่ เราลดน้ำให้กับ
ครับ ครับ
คนอื่นๆเนี่ย
ครับ
ปากสังจะอยู่ทางด้านขวามือ
ฝ่ามือของเรา
ค่ะ
อ๋อครับ
เหมือนอย่างอันเนี้ยเนี่ยเทียบกันอันนี้ก็คือ
และ
ปุณตวัตเวียนซ้าย
เวียนซ้าย
ค่ะอันนี้ทักษิณาวัตเวียนขวา
อ๋อทักษิณาวัตรเวียนขวา
ค่ะ
แล้วก็ถามว่ามหาสังเนี่ยจริงๆเนี่ย อย่างเงี้ยผมก็ทราบมาอย่างเงี้ยมา ลงยาราชาวดี
ค่ะ
มาประดับด้วยอัญมณีรัตนชาตินะอย่างสมัยก่อนนี่มันคนธรรมดามันใช้ไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าไม่มีตังค์
ค่ะ โบราณเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือพราหมณ์นำเข้ามาใช้
อ๋อ
ซึ่งใช้กับ พระมหากษัตริย์คนชั้นสูงใช่ค่ะใช่
ราชพิธี อย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ครับแต่นี้เราก็ดูในรายการทีวีเห็นต่างๆเวลาราชทูตหรือเวลาเป็นทีมงคลต่างๆเข้าไปกราบพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะลาไปหรือไปของมงคลท่านจะ
ค่ะ จะใช้ธรรมดานี้ค่ะ
ธรรมดา
ค่ะคือเวียนซ้าย
แล้วถ้ามหา เวียนซ้ายถ้ามหาสังนะต้องใช้ในพิธี
มหาสัง
ก็เลยมีตำนานว่ามหาสังสมัยก่อนหาไม่ได้ก็เลยหล่อเป็นสังสำริด
ค่ะ ค่ะ
สังสำริดมีมาตั้งแต่สมัย ลพบุรี
ค่ะนานมาก
สมัยพระนารายณ์
ค่ะ
นะฮะครับก็จะมีประวัติว่าสังนี้สังเล็กอะไรเยอะแยะมากมายนะประวัติก็ลองไปดูนะฮะครับตอนนี้คำว่ามหาสังปัจจุบันราคาผมอยากทราบราคานิดหนึ่งให้ท่านที่ชมรายการเนี่ย
ค่ะ มหาสัง
บางคนก็ยังงงกันอยู่นะ
คือองค์เล็กๆเป็นจี้เนี่ยก็หลักล้านขึ้นไป
หลักล้านอย่างนี้ครับอย่างนี้ราคานี้
อย่างนี้ที่ของเราเนี่ยตกประมาณ2.5 ล้าน
2.5 ล้าน
ค่ะ
ครับ2.5 ล้านนี่ คือ
ทั้งชุดเนี่ยค่ะ
ทั้งชุดเลยนะอันนี้คือทอง
อันนี้เป็นทองค่ะ
เป็นทองคำ
ค่ะ
ทองบางสะพานและทองคำเลย
อันนี้ไม่ใช่ทองบางสะพานค่ะ
เต็มทองคำแล้วก็ลงยาราชาวดีแล้วก็มีฝังอัญมณี
ค่ะ ค่ะ
ฝังพลอยฝังเพชรอันนี้เป็นพลอยแท้หมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วเพชร
แท้ค่ะถ้ามหาสังต้องใช้ของแท้ทั้งหมด
แท้หมดเลยนะ ต้องของแท้หมดเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับในประเทศไทยเนี่ยในขณะนี้ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ถามว่ามหาสังที่ว่าเวียนฝาเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีมากน้อยขนาดไหนมีเยอะไหม หรือนึกไม่ออก
เป็นร้อยขึ้นค่ะ
เป็นร้อยขึ้นนะแล้วก็อยู่กับบุคคลสำคัญทั้งนั้นเลยเพราะว่าราคานี้ยังอยู่กับบุคคลต้องบุคคลสำคัญคนที่ว่ามีแล้วก็มาเสริมบารมีก็ยิ่งรวยยิ่งรวยนะฮะครับอันนี้ก็คือมหาสังเวียนฝานะฮะครับแล้วของอาจารย์กำไรเนี่ยก็มีอันนี้มีตัวเดียวใช่ไหมมีขอนเขาเรียกองค์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ องค์ค่ะ
องค์นะถ้าเวียนซ้ายนี่ขอนหรือองค์
เวียนซ้ายเป็นขอน
เป็นขอน
ค่ะถ้า
ถ้าเวียน
พระมหาสังเป็นองค์
พระมหาสังก็เป็นองค์นะฮะ
เป็นองค์ค่ะ
ครับปัจจุบันเนี่ยที่เนี่ยมีหลายองค์ไหมครับมหาสังเวียนฝา
ก็เกิน10ค่ะ
เกิน10นะฮะอันนี้
อันนี้ก็พระมหาสังซึ่งเป็นวัตถุดิบอยู่โดยเรายังไม่ได้ล้างค่ะ
พระมหาสัง เพราะอะไรยังไม่ล้าง
ยังไม่ได้ค่ะ
เพราะ
เป็นความชอบก็ไม่อยากทำ
เป็นวันอยากให้เดิมๆ
ค่ะ
อยากให้เดิมๆนะฮะแล้วล้างมานี่ก็คงต้องมาตกแต่งนะฮะตกแต่ง
ใช่ค่ะต้องมาขัดมา
และอันนี้ก็คือสีเนี่ยคือ
อันนี้ธรรมชาติทั้งหมดค่ะ
ธรรมชาติทั้งหมดมันจะมีสีชมพู
สังมีสี่วรรณะนะคะตามที่เรียกกัน
อ๋ อสีวรรณะนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพูดถึงเรื่องสีวรรณะมีวรรณะอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดัง วันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นพระกรุ พระเก่า พระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่อง และทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย